อุ้ย รถใครน่ะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านพี่น้องจ้า บ่ได้พบพ้อกันยามค่ำคืนแต่โดนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ค่ะสิมาเข้าครัวเฮ็ดเมนูแซ่บสู่พี่น้องกินพี่น้องจ้า ป่นจอรี่
จิหล่อ
ขึ้นไปเอาครกมาให้แม่ไว้ ครกอยู่เทิงพุ้น ป่นจอรี่ อาหารแลงพี่น้องจ้า ป่นจอรี่ใส่น้ำปลาแดก อ้าว หมดมาใส่ นี่พี่น้อง จิหล่อ ไผขุดจิหล่อนะคะ อันนี้บักมี่
จอรี่
น้องแคทเอามา แล้วก็อันนี้เฮาซื้อมา
จิหล่อ
10 บาทพี่น้อง อยู่บ่อนเฮาไปพุ้นแหละ
สบายดีป่าลุง อยู่หลังกล้อง
หอมนี่กะสิตำนวดใส่กันเลยพี่น้องเอ้ย เมนูแปลกๆ
แม่ มันคือเป็น เจ้าคือบ่เอาเงยขึ้นอีก
เงยขึ้นให้หยัง นั่นเด้
ตอนนั้นน้ำอันนี้เฮาก็นึกว่าน้ำอิหยัง นี่เฮาถู
อันนี้คือถ้าแม่ปิดตีน ขั่วปิดตีนแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ก็สิมาตำ ก็สิตำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้วยมาให้พ่อนี่ลูก
แม่ก็เอาถ้วยหน่อยบ่บอก
เฮาก็สิใส่หัวกระเทียมลงไปนำนะพี่น้องเนาะ ให้มันหอม เมื่อย ตำแหลกอะ เฮาก็สิมาปรุงเนาะพี่น้องเนาะ แป้งนัว พริกป่นเนาะ แล้วก็น้ำปลาแดกที่ถ้าแม่ต้มไว้เนาะพี่น้อง อยู่ กินกับต้มหน่อไม้สางไพรแล้วก็หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้องจ้า อาหารก็ต้องใส่บ่เกลือซิมซะก่อนเป็นหยัง จึ๊บ
ทีนี้ก็เยี่ยมเลย
ปลาแดกบ่เค็ม พร้อมเสิร์ฟพี่น้องไปกินนำกันบาดแล้วเรียบร้อยเอาลงมาให้หน่อไม้นะ แน่พี่น้องเมนูป่นจิหล่อน้ำใสพี่น้องจ้า
อืม
ปะค่ะ ต้มหน่อไม้พี่น้องหิบมามาพี่น้องมา มาพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องจ้า
สบายดีพี่น้องพี่น้อง
ทำไมยังป่าลูก
เข่าเด้อเข่าแรง มีอาหารกับ ป่นจิรอ
ฝนจอน
ลูกชาย
เจอลูกระเบิด จะปาก ถ้าแม่ก็ขึ้นบูซ่าพี่น้องเฮาบูแล้วแหละอิหยังไปเอาหยังหำ
เสียมา
เสื่อมมันโอ้ โอ้ยถ้วยกับมื้ออื่นจะไปส่งแล้ว
คือมันไม่เท่า
แม่ท้าเพื่อนไก่พี่น้อง
สวัสดีปะลุง
แบ่งเสื่อมมันมาให้ โอ้ยคนน่ะกินบ่ได้เด้อ แหนนท้องกินแต่น้ำเบิดมื้อนี่นะ
แม่น
อีหยังเกาะนี่นะ ฮะนายบักมี่โอ้ย
จุดได้
ไอ้กินแล้ว อั่วปิ้งมื้อเช้านี่ก็ยังบ่หมดอยู่
อืม
แซ่บบ่ลอย
แค่
จะเบิดติออกไปหานะ
อืม
ฮะ
บ่มี
แซ่บบ่
บ่มีหยังเหลือเลย
หิว ว่าซั่น
บ่ที่คุยตีมสิเบิด
เท่าแม่ ปกติคุยว่าซั่นยันป่นจิหล่อเบิด อุ้ยแม่บ่กินน้ำบ่ต้องห่วงว่าบ่ต้องเบิดนะ แม่กินน้ำยังว่าอย่ามันเบิดกูกินกิโลพุ่น
พุดก็บ่สิได้ตัวหนึ่ง บ่เลิกๆต้องจนแข็ง
โอ้ยเข้ากล้องกันดอกพี่น้องเอ้ย เข้ากล้องจักบาทให้พี่น้องเห็นก่อน
กินปลาไม่ได้
ดูเหือนะ สบายดีพี่น้อง โอ้ยขากล้องข่อยคือเป็นอันนี้บ่แปลงใหม่จ้ะ ให้เห็ดนะฮะ
ของไม่ใหญ่เลย
ไม่ใหญ่มันจะมากินข้าว
มันพ่อมันจังบ่ตาก
อู้สมาฮ้อนแท้นี่มัน
ติ ฮ้อนแห้งอีหลีได้
ฝนตกแห้งกับฮ้อน
หอนบ่
ฮ้อนเลยเหือจะหย่อนสุด
เด้อ
แซ่บ
บ่แซ่บป่นจิรอ
เอาขางเขาติ
หนองมัน
เอากันเนี้ยไป ที่มันเสื่อมมัน
อ่านดูเบิ่ง
หวานนะ
หวานบ่
หวานจนขม มาเลยมา
เป็นไม้ไปบ้านหน่อหนึ่งเอามา ทำไมมันบ่มีไฟเอาเดี๋ยวพวกแกงบ่หน่อยไปบ้าน
บักไม่หน่อย
เดี๋ยวมาเลยมาเท่าไหร่
บ่แม่นหน่อไม้อันไปป่ามันก็ใหญ่
คือบ่เอา ในกองเขานะ
เขาไปเอาก่อน เอาคาน
เห็นบัดบ่เอา
แต่ไทยมันกิน
เห็นไว้บัดบ่เอาเนาะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อยู่ดูสู
หนักนั้นหมดจืด
บอกมันนะ
บอกมาจืด
ยอดมันคือว่าผ่าใส่ยอด
อย่าไปอีกละ
ยอดไม่ได้กินกันเลย
อีลามานั่งทั้งพ่อพี่เตี้ย
อืม
ตัวอัน
เอ๊ะ
มามาพี่น้องเอาแรงน้ำกันนะอุ้ยป่นที่โป่ง
นี่ของแซ่บพี่น้องบักหมี่
คือว่ากูผ่าอยู่คูยอด
หวานแห้งเลยเนาะบักหมี่ แม่ยายสีเราบ่มักหมักหมี่ เด็กตะแบงเสื้อมันมา
ไปเชื่อมัน
ยังไง
แล้วแต่มันมาหวนหนึ่งเนาะ
นี่ตั้ง
เอาว่ามันค่ะ
จ้ะ
มักลั่นได้มาแรงวัน
มันต้มนะ ตะกี้ก็เอินมันต้มนะ มือมันซ้ำพลัง
นี่แนวขาดบ่ได้หวานอีก กว่าพี่น้อง
เจอีเตี้ย
ยัง มึงเงินยาล่ะ
ก็ออกหาน่ะกินอยู่บ่ นี่คืออันไหน นี่คือเทียงอันไหน
คือว่า
เสเตี้ยเตี้ยเบิ้ง อย่าพากันดื้อเด้อ
มวนมอมเมืองนา บัดสิลงเลี้ยงงัวพอ หาทางไป เยี่ยมมันสูงเออ
ซุ่มเจ้าบ่ได้เว้า
มันแหละบ่เทิงบ่
กินลูกกินมันอิ่มกินมันอิ่ม ยับกับอีกที่แม่ก็ได้
หลังแล้วมัน
ยังมายังมันคือ
ลูกสาวก็เป็นฝีใส่หัวเข่า เป็นฝียังอยู่น้ำคน กินข้าวแล้วกินยาเด้อ
เอา ถึงดีแข็งเพราะ
ผี
แดงหุ่นๆมันดีแข็ง
เป็นผีโลดแหละบ่ต้องว่าฝี
ผีกับผี
หวี
ผี
หวี
ถ้าผีนะผีหลอกพี่น้อง ถ้าฟรีนะผีคน
ที่กี่สี่
บ่สิได้ข่าวทำนั้น
เบิงเบิงนอนอยู่ไกลๆ
ตัวได้เลยหนูอ่ะ
<laughs> มันจับขอนนะปุ๊บเลยได้
เงา
จะซื้อเลยหนูอยู่เลยมือ
ก็ยังว่าบ่ซื้อเลขก็ยังว่า
มันเกินหนูเข้าไปตรงนี้เลย
เจ้าเราเป็นบ้านอนมางงมาเงงเขาว่าเฮ้ยเฮ้ยลุกๆเขาว่า
ง่วนยันสิคลิป
ยังไต่ข่อยเพราะว่า
ใต้ ขาขอนไปทั้งเจ้าเนาะ เราจะลูกแล้ว
หนูได้จังว่าเขามุ่งได้มุ่งแล้วจิกดีฮะดี
ขออนุญาตกี่เคปอย่าติ้งอย่าติ้งพญาแหงก็ขวมมาก
กินแต่น้ำพี่น้องกระเพาะขึ้นกินแต่น้ำ หนูตัวบักใหญ่ไปเลยเขาบ่ฮอบ่ทันบ่คุบเอา
เนาะสิคุบแล้วมันก็ตกลงแบบลงฮะ ขออนุญาตมัน
เลขออกกบเลขอ่ะนะ5 โมง 5 โมง 6 โมง 2 4แล้วพอเห็นอยู่ในโทรศัพท์นะ นก แก้วตัวใหญ่ ยังเจ้าอีหยังหวยจะออกอะไร24 <laughs> ไม่ซื้อแล้วเลขน่ะ ข้าน้อยขอคารวะ
พันมันจะถือนะซื้อตัวเดียวก็ถือ
เงินกีบป้าพี่น้องเอ้ยเงินไทยแบบ1,000ได้ล้านได้500,000มันสิได้พันมันสิ
ไป500,000 ปลาย
1,000 1,000มันสิได้ล้านกีบผู้ใดนั่นน่ะจาก1,000 300,000ปลาย ขึ้นมา500,000ปลาย ตะกี้1,000 200,000ปลาย บาทนี่500,000ปลายปู้ติ๊ก แล่นขึ้นวูวู1,000 บาทเราได้เต็มกำเงินน่ะ ตะกี้1,000 บาทได้3-4 ใบ ต่อไปจะได้ใช้แต่เงินบาทและเงินกีบจะไปใช้ ที่ไปหาใช้เงินบาทบัดนี้น้ำมันก็แพงเงินก็หายากขนาด
สวัสดีป่าลุง
เงินกี่คะแนนมันมีใช่เนาะ
กินยานะลูกเด้อ เอายายังทาน่ะ มึงทายาหยัง
พ้นมาเขียบบ่ใช่
ผมมันเกียบผมพ้นมาเกี่ยวหล่อใจ เออมาให้ป้าลุงเบิ่งดูฮะพี่นะ มาใกล้ๆมาดู มาแกะมาดูในสาย
มันแตกเลย
เออแกะมาดูให้ป้าลุงเบิ่งก่อน เฮ้ยโอ้ยเอาออกดีๆมันบ่เห็นนี่
ดีทางบีแข้ง ทางบีแข้งมันสีแดงหุนๆ
เบิ่ง ในสายเบิ่ง
กินไปเบิ่งอีหละทางนี้
ผู้พี่น้องเป็นเท่าใดหัวป้าพูนน่ะ
ทางนี้
อุ้ย
ผักตัวดีนำ
เป็นยังคือเป็น
เบิ่งให้ลอยเบิ่ง
มันเก่าอ่ะ
มันใหญ่ได้นี่น่ะตัวนี้น่ะเบิ่งให้ลอย มึงเหี่ยงเบิ่งให้ทางหน้านะเบิ่งใหม่ดู
อืม
ยกแข้งก็ดูหาแม่บ่เห็น
กินข้าวอยู่บ้าเปิด
มันงาม
เออ ป้า
อย่าหรอกครับ
มีแต่หัวใหญ่ๆโอ้ยหนาหิน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ไปไปพ้นใส่ไปลูกไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านพี่น้องจ้า
มึงหยาปัก
สำบายดี